สวัสดีครับ ผม Pudit อาสนมณี Certofied OKR Professional ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel OKR in Action ครับ นะฮะ ในครั้งนี้จะมาลงรายละเอียดกันครับว่า Business Description เนี่ย ต้องมี องค์ประกอบอะไรบ้างที่สำคัญ นะฮะ Business Description ก็คือเป็นคำอธิบายว่าธุรกิจเราเนี่ยคืออะไรทำอะไรอยู่นะแนะนำให้ผู้อ่านไม่ว่าจะเป็น นักลงทุน หรือธนาคารนะครับได้ทราบ Industry Overview ก็คือภาพรวมของอุตสาหกรรมเนี่ยนะฮะเป็นภาพรวมเนี่ย ให้เห็นนะครับว่าเขาอาจจะไม่เข้าใจว่าธุรกิจนี้ทำอะไรหรืออุตสาหกรรมนี้คืออะไรให้เห็นภาพรวมนะฮะ ส่วนที่ 2 ก็คือเรื่องของ รายละเอียดของ บริษัท Company Description มีเรื่องของ สำนักงานอยู่ที่ไหน หรือโรงงานอยู่ที่ไหน มีรูปภาพประกอบก็จะเห็นภาพนะฮะ มีเรื่องของ ความสำเร็จนะครับที่เกิดขึ้นมาในอดีตที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน successful timeline นะฮะ เรามี ใบรับประกันคุณภาพหรือรับรองอะไรบ้างนะ ISO หรือจะมีเรื่องของ การ certificate จากลูกค้าหรือ award นะฮะรางวัลจากลูกค้า ว่าเราเป็นซัพพลายเออร์ที่ดีเป็นคู่ค้าที่ดีนะครับก็สร้างความมั่นใจให้กับ ผู้อ่านมากขึ้น จุดแข็งของบริษัทเราคืออะไร นะฮะมีสัก 2-3 ข้อนะเป็นจุดแข็งสำคัญ แต่จะบอกแต่ว่ามีข้อดีข้อดีดีๆหมดบางทีมันก็ดูแล้ว too good to be true นะดีเกิน มันก็ต้องมีข้อจุดอ่อนบ้าง นะฮะก็ต้องบอกจุดอ่อนแต่อย่าไปเปิดเผยหมดว่าโอ้เรามีปัญหาทางการเงินเรามีพนักงานลาออกจำนวนมากอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็คงไม่ถึงขนาดนั้นต้องเขียนให้เหมาะสมนะฮะจะไม่บอกเลยก็ไม่ได้ มันก็ดูดีเกิน บอกมากเกินไปก็กลายเป็นไม่น่าสนใจธุรกิจนี้นะครับต้องหาจุดที่เหมาะสมนะฮะ เรื่องของ Critical Success Factor ก็คือถ้าจะทำธุรกิจนี้เนี่ยไอ้ จุดสำคัญเนี่ยหัวใจสำคัญของธุรกิจที่จะทำให้เกิดความสำเร็จคืออะไร นะครับ จำนวนพนักงานมีกี่คน ก็เป็นตัวบอกขนาดขององค์กร เรามีบริษัทในเครือไหมนะที่เกื้อหนุนกัน อย่างเช่นเราผลิตสินค้า A ต้องใช้วัตถุดิบ B เราก็มีโรงงาน B อยู่ ส่งวัตถุดิบให้เราได้อย่างนี้เป็นต้น หรือเรามีบริษัทที่จัดจำหน่ายนะเราเป็นผู้ผลิต เรามีบริษัทในเครือเป็นผู้จัดจำหน่าย ก็เป็นพันธมิตรทางธุรกิจกัน อันสุดท้ายก็คือ รายละเอียดของผู้ถือหุ้นครับ เป็นใครบ้าง สัดส่วนการถือหุ้นเป็นอย่างไรนะครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดแชร์ และถ้าชอบใจคลิปนี้ก็กดไลค์ครับ และในคลิปต่อไปเราก็จะลงรายละเอียดครับ ในเรื่องของ Product and Service ครับว่า มีต้องเขียนองค์ประกอบอะไรบ้างนะครับ แนะนำให้กด Subscribe เพื่อติดตามและกดรูประฆังครับ เมื่อมีคลิปใหม่มาก็จะแจ้งเตือนไปที่ท่านครับ แล้วพบกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ